นับตั้งแต่แม่หญิงไทยหันมานุ่งกระโจมอกตะเบงมานแฟชั่นการเปลือยหน้าอกของผู้หญิงก็ลบเลือนจากสังคมไทยจนกระทั่งได้มีรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งได้นำเอาการแสดง ที่ผสมผสานวิถีโบราณกับงานศิลปะได้อย่างเป็นที่ฮือฮาเพราะนอกจากจะมีการโชว์หน้าอกแล้วยังมีการใช้หน้าอกในการวาดรูปอีกด้วยวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้กันครับ
ครับท่านครับผมคิดว่างานศิลปะก็คืองานศิลปะครับท่านครับแต่ถ้าบางคนเห็นแก่ความคึกคะนองนะครับอยากจะเลียนแบบงานศิลปะที่ทำออกมาก็หมดคุณค่าลงไปครับท่านครับ
ตอนที่ผมอยู่มาเก๊านะครับก็มีการแสดงแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนั้นนะเขาใช้สีระบายลงบนตัวครับ หรือที่เราทราบกันดีว่า body paint ไงล่ะครับ วาดเป็นรูปดอกไม้วาดเป็นรูปสัตว์ต่างๆใช่ไหมครับสวยมากเลยอ่ะแต่ในรายการวันนั้นนะผมมองไม่ทันจริงๆว่ารูปที่เธอวาดน่ะสวยหรือเปล่า เพราะผมมัวแต่มองเธออยู่นะครับ <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงครับ
ในฐานะของคนที่มีรากฐานอยู่กับวัฒนธรรมไทยมายาวนานนะครับตอนนี้นะครับเด็กอนุบาลบ้านหนองหมาวอของพวกเราหลายคนนะครับพยายามจะเลียนแบบการแสดงนี้นะครับโดยให้เด็กผู้ชายฉี่เป็นตัวหนังสือแล้วล่ะครับ
โอ้ผมว่าแบบนี้ไม่ต้องชี้นำหรอกครับมีอย่างอื่นให้ทำอีกเยอะแยะ อยากจะวาดรูปก็เอามือวาดให้เก่งก่อนแล้วค่อยเอาอย่างอื่นมาวาดดีไหมครับก็ในฐานะที่เป็นคนเมืองคนล้านนาของประเทศไทยเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าการแสดงจะอี้เนี่ย จะมาแสดงต่อหน้าคนนักคนหลายบ่ได้ครับ แต่ถ้าถึงแสดงต่อหน้าผมสองต่อสอง นั่นมันแหมเรื่องหนึ่ง และนั่นก็คือนานาทัศนะที่ผู้เชี่ยวชาญในแต่ละแวดวงให้ความคิดเห็น แต่ความรู้สึกของท่านผู้ชมจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของท่านผู้ชมนั่นเอง